เราขัดแย้งกันมา สิบห้า ปีนะ
ฮะ
พลเอกประยุทธ์มีอำนาจ เจ็ด ปีครึ่ง
โอเค
ครึ่งทางของความขัดแย้งมีโอกาสมากที่สุดในการแก้ปัญหา
โอเค
แต่เละเทะที่สุดคนตายเกือบหมื่นแล้ววันนี้
โอเค โอเค โอเค
อยู่ต่อไปทำไม
โอเค เขาบอกว่าถ้าไม่ควบคุมความรุนแรงนะเผลอๆกระแสเผลอๆจะตีกลับ
ถูกถูก
เผลอๆนะ
ถูก
รักความสงบเลือกความสงบไปจบที่ลุงตู่
ไล่ลุงตู่
วลีนั้นมันจะกลับมาอีกครั้งรักความสงบจบที่ลุงตู่
ไม่รักความสงบไล่ลุงตู่
โอเคนั่นก็คือธงของฝ่ายชุมนุมแต่กำลังจะบอกว่าถ้าความรุนแรงยังต่อเนื่องและยกระดับไปเรื่อยๆ
ครับ
มันจะทำให้สังคมในภาพกว้างความรู้สึกนึกคิด มันจะกลับไปย้อนกลับไปเหมือนตอนเลือกตั้งรักความสงบจบที่ลุงตู่กำลังพูดว่าอย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่รัฐประหารใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สิ
เอาแล้วไป
ไม่ใช่สิคือคือคือตอนนี้ในทางการเมืองมันสู้กันที่ความชอบธรรมถูกไหม
อืม
มันสู้กันที่ความชอบธรรมและมักจะตัดสินกันที่กลุ่มกลางๆใช่ไหมกลุ่มที่อยู่ตรงกลาง hardcore ไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้หรอก ถูกไหมฮะ สงครามคือช่วงชิง หัวจิตหัวใจของคนที่อยู่ตรงกลางถูกไหมฮะ ถูกไหมเห็นด้วยไหม
ถูกต้อง
ดังนั้นถ้ารุนแรงเรื่อยๆแล้วถ้าคุมกันไม่ได้
แต่แต่ว่าความรุนแรงนั้นก็เกิดจากรัฐด้วยนะครับ
มันก็มีปัญหา เข้าใจเข้าใจ
คือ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 โยนมาให้เป็นภาระของประชาชนฝ่ายเดียวไม่ได้
เข้าใจ
ถ้าประชาชนทำในทำในความรุนแรงสเกลเดียวกับที่รัฐทำนะ
ครับ
มันจะเละกว่านี้มากๆความรุนแรงที่ประชาชนกระทำต่อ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 รัฐเนี่ยน้อยกว่าเป็นสิบเท่าตัวผมก็คาดหวังว่าในฐานะคู่คู่ขัดแย้งคู่กรณีที่เกิดความรุนแรงรัฐก็จะไม่ทำสิ่งที่เป็นเงื่อนไขในการสร้างหรือทวีความขัดแย้ง
โอเค ครับ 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 ครับ
สามารถทำเพื่อควบคุมสถานการณ์ได้
ครับ
นะครับผมผมผมยอมรับในสิทธิตรงนี้หน้าที่ตรงนี้แต่ว่าไม่ใช่เป็นปัจจัยในการใช้โอกาสนี้ในการบดขยี้ผ้ชุมนุมครับ
ครับ โอเค โอเค โอเคู โอเคเอาละครับผมจะปิดการสนทนา ด้วยทิศทางต่อไปของประเทศ <laughs> จะไปต่ออย่างไร เอาละครับให้เปิดใจคนละนาทีก็แล้วกันอ่ะคุณ ณัฐวุฒิฮะเชิญฮะ
สังคมไทยต้องกล้าหาญและเข้มแข็งพอที่จะเลือกเส้นทางที่ถูกต้องในการแก้ปัญหา ปิดช่องทางอำนาจนอกระบบปิดวิธีการที่เป็นการแก้โจทย์ผิด อย่างที่เคยผ่านมา
อืม อืม
นี่สถานการณ์พอมาถึงวันนี้ยังมีคนบางกลุ่มบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวทหารออกมายึดอำนาจ
อืม
วิธีคิดแบบนี้เอามาใช้ไม่ได้
อืม
สถานการณ์ไม่จบยึดอำนาจแบบถ้าตอนนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าภาพที่เราเห็นนี่ผมห่วงว่ามันจะนองเลือดด้วยซ้ำไป
มันจะยิ่งบานปลาย มันจะยิ่งบานปลาย
มันจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นสังคมไทยต้องแก้ปัญหาคือถ้า
ครับ
วิธีการผิดเนี่ยคำตอบมันไม่ถูกหรอกครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นต้องยืนยันหลักการนี้เราเสนอให้พลเอกประยุทธ์ออกไปเราไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงนอกระบบ
ครับ
เราบอกว่าการเปลี่ยนแปลงหลังพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว
ครับ
ก็ต้องอยู่ในระบบรัฐธรรมนูญหกสิบ
โอเค
พวกผมไม่ยอมรับแต่ยังไงก็ต้องรักษากติกานี้ให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามนี้ได้
โอเค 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 โอเค
สโลแกนของคุณดนัยเนี่ยผมกลับนิดเดียว
ครับ
เลือกความสงบจบได้แล้วลุงตู่
<laughs> ไม่ได้ว่า
ครับ
ไม่ได้คัดค้านไม่ได้โต้แย้งด้วยความเป็นสื่อต้องยืนอยู่ตรงกลางให้ได้มีหน้าที่ซักแย้งซักค้าน
นี่ เรา อย่างนี้ เราขัดแย้งกันมาสิบห้าปีนะ
ฮะ
พลเอกประยุทธ์มีอำนาจเจ็ดปีครึ่ง
โอเค
ครึ่งทางของความขัดแย้งมีโอกาสมากที่สุดในการแก้ปัญหาแต่เละเทะที่สุดคนตายเกือบหมื่นแล้ววันนี้
โอเค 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 โอเค
อยู่ต่อไปทำไม
โอเคโอเคอ่ะคุณสมบัติ
คือแม้ว่าเราจะเห็นไอ้ปัญหาที่มันป๊อกแป๊กกันอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะครับเรื่องความขัดแย้งการเผชิญหน้ากัน
ครับ ครับ
แต่ตัวรากของมันจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ดีๆที่ตำรวจกับผู้ชุมนุมจะมาปะทะกัน
ครับ
มันมีรากฐานมาจากสถานการณ์การบริหาร
ครับ
บ้านเมืองของพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองถึงความเป็นผู้นำที่ไร้ความสามารถที่สุดคนหนึ่งแล้ว
โอเค ครับ โอเค โอเคครับ
ผมคิดว่าเมื่อตัวเองได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าไร้ความสามารถนะครับและสถานการณ์บ้านเมืองยังเป็นแบบนี้อยู่ผมผมผมคาดหวังว่าไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือใครที่สามารถทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลงจากอำนาจได้
ครับ ครับ ครับ
ให้เห็นแก่ประเทศชาตินะครับ
โอเค
เปลี่ยนตัวผู้นำครับ
โอเค